สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูที่ดิน 15 ไร่นะคะ ที่เราเพิ่งโพสต์คลิปไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ ซึ่ง ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ในตำบลพลานะคะ แล้วก็ใกล้ทะเลนะคะ ใกล้ทะเล ใกล้โรงเรียนรักภาษาค่ะ ตอนนี้เราจอดอยู่ถนนพยูนนะคะ ซึ่งถนนพยูนก็จะเป็นถนนที่ ตรงมาจากถนนบุรพาพัฒน์แล้วก็จะมุ่งไปทางทะเลนะคะ อยู่ตรงแยกสนามกีฬาค่ะ แล้วก็มุ่งไปทางทะเล ตอนนี้จอดอยู่พยูนที่จะเลี้ยวไปตรงโรงเรียนรักภาษานะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูว่า ถนนที่อยู่ข้างโรงเรียนรักภาษาค่ะ มันสะดวกแค่ไหนแล้วมันกว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นถนนพยูนนะคะ เราจะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเราขวามือเนี่ยเป็นโรงเรียนรักภาษา ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เลิกเรียนนะคะ ก็จะมีผู้ปกครองมาคอยรับบุตรหลานนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางยูเทิร์นนะคะ สามารถยูเทิร์นได้แล้วก็เลี้ยวเข้าในซอยได้ เราจะเลี้ยวไปในซอยข้างโรงเรียนค่ะ ซึ่งซอยนี้นะคะ เป็นถนนเทศบาลนะคะ แล้วก็ จะเป็นถนนเชื่อมระหว่างถนนพยูนแล้วก็ถนนเลียบทะเลค่ะ จะไปชนกับถนนเลียบทะเลตรงประมาณโรงแรมเดอะลอร์ดเนลสันนะคะ ซึ่งก็จะเป็น โรงแรมที่อยู่ริมทะเลนะคะ แล้วก็ซอยนี้นะคะ ขวามือเนี่ยค่ะ ที่รถกระบะออกมาเมื่อกี้ ก็จะเป็นซอยที่ไปทะลุกับถนนพลาได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามีที่ดินแปลงหนึ่งอยู่ในซอยเมื่อกี้นะคะ1ไร่ค่ะ ใครสนใจที่ดินขนาด1ไร่ติดต่อเราได้นะคะ อันนี้ขวาซ้ายมือเราเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขวามือเป็นหมู่บ้านชบา นะคะ เป็นหมู่บ้าน จัดสรรนะคะ แล้วก็อันนี้ถนนกว้างประมาณ 12 เมตรเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็เนี่ยค่ะถนนจะเป็นแบบนี้เลย มีไฟส่องสว่างตลอดนะคะ ตลอดทั้งเส้นทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ถนนเส้นนี้มีความสะดวกสบายมากนะคะ เพราะว่าเป็นคอนกรีตยาวเลยค่ะ เลยค่อยมีรถสวนทางมานะคะ เราเคยพามาดูที่ดินแปลงเล็กแปลงหนึ่งเนาะ ที่มันเคยเป็น ที่เขาทำจัดสรรที่ดินมาก่อนนะคะ ที่จะขึ้นหมู่บ้านนะคะ แต่ว่าบังเอิญ อาจจะทำต่อไม่ได้ค่ะ เลยมีการขายที่ดินแปลงเล็ก เราเคยมาทำดูที่หนึ่งเนาะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็ที่ดินแปลงนั้นน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะซ้ายมือยังไม่ถึงขอโทษทีค่ะ จริงๆแล้วบริเวณแถวนี้นะคะ ยังคงเป็นที่ดินแปลงใหญ่เนาะแล้วก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากหาที่ดินแปลงเล็กนะคะ แนะนำให้เข้าซอยนี้นะ เขาจะมีที่ดินจัดสรรเอาไว้ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ จะมีไซส์ที่ดินประมาณอยู่ที่ 50 60 หรือ 100 ค่ะ จะมีป้ายปักอยู่ค่ะ คือแต่ก่อนนะเขาทำจะขึ้นโครงการนะคะ แต่นี้อาจจะขึ้นไม่สำเร็จนะคะ ก็เลยแต่โฉนดถูกแบ่งที่ดินถูกแบ่งเป็นแปลงย่อยแล้วค่ะ เราก็เคยเข้าไปดูมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเนาะแต่ทีนี้ที่ดินแปลงของเราอะค่ะ เป็นโฉนดแปลงเดียวนะคะ 15 ไร่กว่าๆนะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ ไม่ได้ติดภาระอะไรเนาะ แล้วก็หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ประมาณ 90 เมตรนะคะ 90 เมตร แล้วก็ ซ้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 230 เมตร แล้วก็ด้านขวาอยู่ที่ประมาณ 280 ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆนะคะ ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ ใครขับรถมาก็คือเนี่ยค่ะ ก็ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปเลยเนี่ยค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็มีเอาต้นไม้ด้านหน้าออกนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้เนาะคร่าวๆนะคะ ระยะที่ยาวอะค่ะ เดี๋ยวเราจะ พาเดินดูคร่าวๆนะคะ ถนนเส้นนี้มันจะไปออกที่ตรงเดอะลอร์ดเนลสันค่ะ แล้วก็จะมีบางช่วงที่สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนพยูนเนี่ยค่ะ นี่คือด้านในแปลงนะคะ อาจจะต้อง ปรับนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เนาะหน้าเนี่ยค่ะสภาพ หน้าแปลงเป็นแบบนี้เลย นี่คือไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะคะ แล้วก็ด้านในมีอาคารนิดนึงค่ะ ต้องรื้อถ้าเกิดจะทำหมู่บ้านจัดสรรนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น น่าจะมีเป็นบ่อน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าลึกแค่ไหน เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาเพิ่มให้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็ ด้านในจะเป็นที่เนินสูงขึ้นไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าที่เอียงจากด้านหลังจากด้านหลังแปลงมาหาหน้าแปลงเนาะประมาณนั้นลักษณะนั้นค่ะ นี่ก็เป็นถนนนี่เห็นไหมคะกว้างมากเลยถนนตรงนี้ แล้วก็บรรยากาศดี ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราแว่วๆว่าแต่ก่อนเคยมีโครงการว่าจะสร้างโรงเรียนแต่เรายังไม่แน่ใจค่ะว่ายังจะทำต่ออยู่หรือเปล่านะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงนี้นะคะ แต่แปลงนี้ก็15ไร่ค่ะ คือหน้ากว้างตรงนี้เลย นี่คือถนน นี่คือเป็น รถที่สวนทางมาในตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะอันนี้ หน้าแปลงอยู่ที่ประมาณ 80 เมตรเนาะแล้วก็ด้านซ้ายอยู่ที่ 200 กว่า แล้วก็ขวาก็ 200 กว่า เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็นี่เลย ที่ดินน่าจะปล่อยไว้ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ไม่ได้ปลูก สับปะรดไม่ได้อะไรเนาะที่เห็นมาตัดต้นไม้ออกค่ะ ก็อันนี้เจ้าของก็ขายยกแปลงเลยนะคะ ต้องมีคนถามราคาแน่เลย ราคาแปลงนี้นะคะ ก็คร่าวๆอยู่ที่ไร่ละนะคะ5 ล้านนะคะ ก็แต่ว่าเหมาเลยนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขต่างๆ ราคาต่อรองต่างๆ ก็แจ้งเรามาได้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่5 ล้านต่อไร่ค่ะ ราคาพาราตอนนี้ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าสนใจที่จะทำโครงการทำนู่นทำนี่นะคะ ด้วยความที่เขาใกล้สนามบินเนาะแล้วก็ใกล้อุตภเปาใกล้นิคมอุตสาหกรรมค่ะ ก็เนี่ยค่ะทำเล นี่คือถนนด้านหน้าแปลงค่ะ ดูจากถนนนะคะ ประมาณ 10 เมตรได้ค่ะ แล้วก็มีทางระบายน้ำหน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างถนนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในทำเลของที่ดินแปลงนี้ 15 ไร่ค่ะ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เข้ามาซอยโรงเรียนรักภาษาได้เลยค่ะ แปลงอยู่ซ้ายมือนะคะ ถัดจากบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ บรรยากาศตอนเย็น ด้านนี้มันจะเฉียงเฉียงหน่อยเนาะ เฉียงเฉียงหมายความว่า เนี่ยค่ะจะมีรั้วอยู่ตรงนี้ จะให้ดูนะคะ ต้นไม้เพิ่งรื้อออกไปเนาะ เพิ่งตัดนะคะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ริมด้านริมเนาะนี่ค่ะ จะมีเสาเขตอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะเอียงเอียงไปแบบนี้ค่ะ มองแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือที่ดินแปลงนี้ 15 ไร่ค่ะ 15 ไร่ก็ตกเฉลี่ยไร่ละ 5 ล้านนะคะ ยังไงติดต่อเพจมาได้นะคะ นี่คือเป็นถนนหน้าแปลง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทิศ ตะวันตกเนาะแล้วก็ออกมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะลักษณะจริงๆเหมาะสำหรับทำหมู่บ้านมากๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเขาโอเคมาก แต่แค่ว่าเรา ด้วยต้นทุนประมาณนี้ค่ะ คนสร้างก็ต้องดูนิดนึงเนาะ ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา จะใส่รายละเอียดรูปแปลงให้ดูอีกในโพสต์นะคะ แต่วันนี้พามาดูที่จริงก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะยังไงใครสนใจที่ดินแปลงนี้ขนาด 15 ไร่นะคะ ดูเหมือนอาจจะกว้างอาจจะแปลงใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ไม่แน่ใจแล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละท่านนะคะ ยังไงสนใจที่ดินที่พลาก็แจ้งเรามาได้ค่ะ แปลงนี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เจ้าของค่อนข้างจะ บอกว่าราคาตึง แต่ว่าถ้าพร้อมจริงๆ ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เราคิดว่าการซื้อการขายน่าจะมีการต่อรองกันได้ แล้วก็จะมีการยืดหยุ่นกันได้เช่นเดียวกันค่ะ คงไม่ได้แบบว่าเป็นราคาที่แบบสุทธิเลยจริง ๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการต่อรองของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสนใจแล้วชอบอะค่ะ เสนอเงื่อนไขมาได้นะคะ คิดว่าเราคงได้แบบ ต่อรองสักรอบสองรอบก็น่าจะโอเคได้ค่ะ สนใจแปลงนี้ก็ติดต่อมาได้หรือสนใจที่ดินที่พลาแปลงอื่นๆนะคะ ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ